แอนนี่แฟนกอล์ฟพิชญะได้เจอกับเชียร์ครั้งแรก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความน่ารักที่ได้เกิดเป็นกระแสความฟินและจิ้นได้อย่างมากมาย เลยทีเดียวสำหรับนางเอกสาวเชียร์ฑิฆัมพรฤทธาภินันท์กับรักแรกในวงการบันเทิงอย่างกอฟอพิชญะนิธิไพศาลกุล เมื่อได้หวนกลับมาเจอกันอีกครั้งในรอบหลายสิบปีจนได้เคลียร์ใจ และเกิดเป็นมิตรภาพดีๆขึ้นระหว่างกันล่าสุด ก็มีโมเมนต์น่ารักเมื่องานนี้หนุ่มกอล์ฟได้ไปขึ้นเวทีร้องเพลงที่สยามแล้วก็มีสาวเชียร์มาร่วมฟัง และให้กำลังใจอยู่ข้างๆเวทีเกิดเป็นมิตรภาพอันสวยงาม โดยเฉพาะภาพของแอนนี่ชาวรัสเซียแฟนสาวคนปัจจุบันของหนุ่มกอล์ฟที่ได้พบเจอพูดคุยกับสาวเชียร์กันอย่างสนุกแฮปปี้ก่อนจะสวมกอดจากลาโดยบรรยากาศอบอวลไปด้วยรอยยิ้ม ทั้งนี้ก็มีแฟนคลับบางส่วนที่แอบคิดถึงจิตใจของแฟนทั้งสองฝ่ายว่า จะรู้อย่างไร ต่อมาทางด้านกอล์ฟก็ได้โพสต์คลิปผ่านทางสตอรี่ส่วนตัวถึงช็อตที่กำลังพูดคุยกับเชียร์โดยมีแฟนสาวแอนนี่อยู่ข้างๆ อีกทั้งเชียร์แอนนี่ยังสวมกอดกันก่อนบอกลาและแยกย้ายอีกด้วยจากนั้นกอล์ฟพิชญะยังได้เขียนแคปชั่นกำกับไว้ว่า ไม่ต้องประเด็นกันเนื้อสองคนเขา best friend กันไปแล้วหนึ่ง อีกทั้งหนุ่มกอล์ฟยังได้โพสต์รูปคู่ย้อนความทรงจำพร้อมแคปชั่นบอกว่าพวกเราได้เป็นเด็กเดินสยามแล้ววอววูฮูรอดูที่ช่องทั้งสองช่องพวกเรานัวหว เรียบเรียงโดยทีมงาน siamnews